ครับผม <laughs> มือสั่นครับผม จังไดครับ อาจารย์นิรนามครับผม สุดๆ ครับ งวดนี้ครับ สุดๆ แฮงครับ งวดวันที่ 16 วังหันครับผม นี่ครับ 807 ครับผม 807 ครับ ได้เงินแสนครับ ได้เงินแสนอีกแล้วครับผม นี่ครับ โอ้ มือสั่น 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 807 ครับ วิ่ง 8 วิ่ง 0 อาจารย์นิรนามบอกไว้ เข้าตรงๆ ครับผม 807 มือสั่น ดีใจหลายครับผม อาจารย์ลาวก็ดีใจคือกัน ลาวก็ว่า ดีใจนำเด้อ เพิ่นว่าผู้ใดถืกเลข เพิ่นว่า นี่ครับ 807 ครับ งวดวันที่ 16 มิถุนา 65 ครับผม นี่ครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวหน่องกับไอ้กบนา สิเห็นครับ สุดยอดครับผม
เดี๋ยวตามต่อนะ
ตามกันต่อครับ ตามกันต่อครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวหน่องเอาโชคมาฝากครับผม จำอาจารย์นิรนามได้บ่ครับ ที่เพิ่นให้เลขมางวดวังหัน งวดวันที่ 16 มิถุนา 65 คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว เอ้ย ผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อน สิฮู้ครับว่าเลขเข้าอีหยัง มื้อนี้อาจารย์เพิ่นให้เลขมาไวครับ เพิ่นก็ถามหาไอ้กบนาอยู่ว่า เป็นหยังไอ้กบนาคือบ่ทันมา เพิ่นสิให้เลข เพิ่นว่าจั่งซี้ พอดีครับ มื้อนี้ไอ้กบนาเพิ่นมา ก็เลยโทรหาอาจารย์เพิ่น เพิ่นก็ให้เลขมาพร้อมกัน เพิ่นก็คะยั้นคะยอให้บอกคลิปก่อนนั่นว่า อยากให้ไอ้กบนามานำว่าซั่น อยากให้ไอ้กบนามาถ่ายคลิปนำ มึงอยากบอกแล้วขนลุก แตกสามโตครับ นี่แหละครับ ผมก็บ่ฮู้ในจุดประสงค์อาจารย์เพิ่นอยากให้ไอ้กบนามาหยัง เพิ่นอยากให้เลขสามโต อยากให้เอฟซีได้เลขสามโต ทั้งช่องบ่าวหน่องแล้วก็ช่องไอ้กบนา ผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนว่าหันน่ะ สิฮู้ครับว่าได้ตัวใด คลิปก่อนครับ จำได้บ่ครับ นี่ครับ โอ้ย มือสั่น <laughs> เห็นเลขแล้วยามใดมือสั่นเลย นี่ครับ ที่เพิ่นบอกบ่าวหน่องไว้ว่า นี่ จังซี่ เบิ่งในคลิปได้ครับ ย้อนเบิ่งคลิปได้เลยว่า นี่เพิ่นเฮ็ดจังซี่ เพิ่นเฮ็ดจังซี่ เพิ่นบอกบ่าวหน่อง นี่บ่าวหน่องเห็นนั่นคือเพิ่นจังซี่ แล้วก็วิ่ง 0 กับ 8 บนล่าง มาอีหลีเห็นบ่807ครับ
สามตัวเลย
สามโตครับ
ตรง
ตรงๆมื้อนี้อาจารย์เพิ่นฟ้าวเพิ่นสิไปวัดเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยให้เลขแล้วเพิ่นก็ไปวัดก็เลยให้เงินเพิ่นไปทำบุญนำครับ เห็นบ่เลขเก้ากับเขาเด้ แต่ว่าเข้าตัวเดียวเพราะว่าของเพิ่นบ่มีสองของเพิ่นก็มีแต่8กับ0เพิ่นว่าให้วิ่งเห็นบ่ก็วิ่ง0มันก็เข้า07ข้างบนก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเห็นบ่80ก็คู่กันเนาะยังว่าอาจารย์เราจังสีเลยเพิ่นว่าเอาสีได้เบาเลยเพิ่นว่าเขาของเพิ่นอีหลีครับนี่ครับงวดก่อนครับงวดวันที่16มิถุนายน65คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปสิจำได้ครับงวดนี้ครับเพิ่นให้มามันก็ยังขนลุกอยู่เลขงามครับเพิ่นก็ว่าพิจารณาเอาเด้อเพิ่นว่าอาจารย์ก็ถามว่ามั่นใจบ่เพิ่นบ่ปากผมถามเรานะมั่นใจบ่อาจารย์บ่ปากเบิ่งเอาเพิ่นว่าโชคดวงแต่ละคนมันบ่คือกันเพิ่นบอกจังซี่นะสิเข้าหรือบ่เข้าเพิ่นก็กำหนดให้บ่ได้แต่ว่างวดว่างหันเพิ่นมั่นใจเพิ่นว่ามั่นใจ 100% เลขตัวนี้มาแท้ๆกะซั่นเพิ่นบ่วงให้บ่าวหนองดอก
มีหนาเนาะเพิ่นจังกระชับให้ผมมานำนะ
แม่นกะซั่นเราบ่ว่าให้ไอ้กบหน้ามาดอกเพิ่นว่าแล้วก็งวดนี้เราก็ยังถามได้ว่าไอ้กบหน้ามาบ่ท่านไอ้กบหน้ามาจังสิให้เลขมามื้อใดจังสิให้มื้อนั้นเผอิญไอ้กบหน้ามาเพิ่นก็เลยให้มาเพิ่นส่งมาให้เพราะว่าปกตินั่นสิเห็นเพิ่นสิเห็นโตเพิ่นเองนี่ครับงวดนี้ครับวันที่1กรกฎาคม65ครับอาจารย์นิรนามครับผมก็ถามเพิ่นว่าอาจารย์วงให้แน่สิเอาตัวใดเพิ่นว่าจังซี่นะวงให้แน่เพิ่นเฮ็ดมือสิเนี่ยเพิ่นวงให้จังซี่ผมก็บ่ฮู้ความหมายเพิ่นดอกว่ามันเป็นจังไดเพิ่นก็วงให้จังซี่นี่แหละสี่ตัวนี้แต่จักสิบนหรือจักสิล่างเราบอกจังซี่นะแต่ว่าเราเขียนให้มาจังซี่แต่ว่าตัดเลขวิ่งเพิ่นให้วิ่ง4วิ่ง8เด้งวดนี้ให้วิ่ง4ก็วิ่ง8แต่ว่าระวังเลขนี้เพิ่นว่าระวังเลขนี้กับเลขนี้นี่ระวังให้มันอาจจะเป็น7หรืออาจจะเป็น6เพิ่นบอกว่าสิให้ระวังไว้ซื่อๆดอกเพิ่นว่าลองเบิ่งแต่ว่าเพิ่นให้วิ่ง4กับวิ่ง8งวดนี้แล้วเพิ่นก็วงให้ผมเฮ็ดจังซี่ตัวนี้ล่ะ เฮ็ดเอาเพิ่นว่า บริหารเอา <laughs> มีการบอกเลยว่า แบบบริหารเอาว่าซั่น <laughs> ลองเบิ่งครับ เพื่อมัก เพื่อถืกโตมักนะครับเนาะ เพื่อถืกโตมัก เพื่อแบบว่า เออ ตัวนี้ยังบ่มาเว้ย ตัวนี้ยังบ่มาเว้ย หรือสิจังซี่บ่ แล้วแต่มักเด้อครับเด้อ แล้วแต่พิจารณาเด้อ 904 ก็ได้ อุ้ย 904 มั่นใจ <laughs> หลุดปาก <laughs> หลุดปาก หลุดปาก 904 ว่าจ้า เต็มๆ เลย
ออกปากเลยมัน
ออก <laughs> ลองเบิ่งนะครับเด้อ ถ้ามัก ลองพิจารณาเบิ่ง นี่ครับ อันเก่า ครับ
ไอ้งวดที่แล้วออก 807 เนาะ
แม่น
แล้วงวดนี้จะออกแถวกลางบ่เนาะ
807 งวดนี้ เพิ่นก็วงให้ คือบ่าวหนองวงให้เบิ่งนั่นล่ะ เพิ่นว่าให้พิจารณาเอา เพิ่นว่า เพิ่นก็ดีใจนำอยู่ผู้ที่ถืกหว่างหั้น เพิ่นว่างวดหว่างหั้น คนถืกหลาย คนถืกนำเพิ่นหลายครับ ก็บ่าวหนองก็เลย บ่าวหนองกับไอ้กบนาก็ให้เพิ่นไปวัดส่วนหนึ่ง ให้เพิ่นไปเฮ็ดบุญนะครับผม ลองเบิ่งนะครับ แคปไว้เด้อ แคปไว้ คันผู้ใดบ่เคยเบิ่งคลิปนี้ หรือคลิปเก่า ให้ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าได้เลยครับ มีต่องวดให้เลยครับ อาจารย์นิรนามเพิ่นต่องวดให้ ย้ำนำ ต้องไอ้กบนามานำ จังสิให้เลข
แสดงว่าบอกว่าสินี่สิออกสามตัวอีกบ่เนาะ
บ่แน่ อาจสิสามตัวบน สองตัวล่าง อยู่ในใบเดียวกันก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ คืองวดว่างั้น นี่นะครับ อ้าว แคปไว้เด้อครับเด้อ ผู้ใดบ่ทันอันนี้ก็แคปไว้ เดี๋ยวสิว่าหลงเลขอีกละ ว่าบ่าวหนองให้ตัวใด
แต่ว่าไอ้อาจารย์นิรนามเราไอ้วงกลมให้บ่าวหนองตัวใดนะ
นี่ครับ จังสิ มาจังสิ
อ๋อ
วงให้จังสิ แต่มักเพิ่นว่า บริหารเอาเพิ่นว่า <laughs> มีการมาบริหารเอาอีก นี่ ยังมีหมวก ยังมีหมวกนี่ครับ เพิ่นอยาก เพิ่นวงให้จังสิ จังสิ เพิ่นก็วงสิ แล้วก็วงสิ ลองเบิ่งครับ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ มักตัวใดก็เปรียบเทียบกับอีกคลิปอื่นๆเบิ่งนะครับเนาะ ของคลิปบ่าวหนองแล้วก็คลิปไอ้กบนา จะได้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ครับผม สวัสดีครับ